เข้าพิธีวิวาห์แล้วอย่างชื่นมื่นสำหรับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น นักมวยแชมป์โลกขวัญใจคนไทย หรือ10ตำรวจตรีวิศักดิ์สินวังเอก ที่ถือฤกษ์งามยามดีเวลา 9:09 น.วันที่ 11 พฤศจิกายน หอบสินสอดเป็นเงินสด 3 ล้านบาท พร้อมทองรูปพรรณหนัก 20 บาท ตั้งขบวนขันหมาก จากบ้านพักของกำนันตำบลวังตะกอ อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร เดินไปยังบ้านเจ้าสาวน้องจ๊ะจ๋านางสาวพรพิมลสารแก้ว ที่อยู่ห่างกัน 200 เมตร บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานคึกคัก ท่ามกลางรอยยิ้มของครอบครัวทั้งสองฝ่าย ที่ออกมาต้อนรับขับสู้แขกเหรื่อ ซึ่งมาร่วมงานเป็นสักขีพยานในพิธีหมั้น พิธีสงฆ์และพิธีรดน้ำสัง ส่วนในช่วงเย็นเป็นพิธีฉลองมงคลสมรส ที่ศาลาอเนกประสงค์ เทศบาลเมืองหลังสวน โดยมีนายวิบูลย์ รัตนาภรณ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน
พยายามยิ้มไว้นะคะ 1 2 3ถ่ายรูปหนึ่ง
เยอะนะครับยิ้มเยอะๆจ้ายิ้มเยอะ
ได้ดิ
โทษนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอออกช่างภาพไปฝั่งนู้นหมดแล้วนะครับ ขอพี่แหลมอยู่ฝั่งนี้คนเดียวนะครับ
น้องจ๋าโทษทีนะคะหันหน้ามองกัน
ไฟเฉลี่ยพี่แหลมด้วยไฟเฉลี่ยพี่แหลมด้วย
หันหน้ามองกันพี่แหลมหันหน้ามองเจ้าสาวโอเคเจ้าสาวขาเจ้าสาวขาเจ้าสาวขายกมือไหว้พี่แหลม
ตัวเล็กตัวเล็กถอยออกมาก่อนลูก
ตัวเล็กโอเคยกมือไหว้พี่แหลมค่ะพี่แหลมเข้าไปใกล้ๆหน่อยพี่แหลมโอเคยกมือไหว้พี่แหลมโอเค
พี่แหลมผมขอเซตวิดีโอหนึ่งทีครับพี่ ไปจับหน้านี้ก่อนครับพี่เดี๋ยวเดินใหม่ขออีกรอบนึงนะ
เก็บไปหมดแล้วเก็บไปหมดแล้วพี่ แม่เก็บไปหมด
มีคนดูแล นะครับแม้แต่รองเท้าก็ยังมี คน เตรียมนะครับ โอเค เพื่อนตัดสินใจแล้ว สงสัยว่าจะหาแฟนหลังสวนเลยไป อุดรองเท้าไว้เรียกค่าไถ่ ถือแขนคุณพ่อ ของ เจ้าบ่าวนะครับคุณพ่อเจียมศักดิ์คุณแม่หนูรักนะครับ ไปแล้วครับมาแล้วก็เชิญเข้าไปในบ้านไปพักผ่อนในบ้าน แม่ขึ้นมา เลยครับจับขึ้นมาเลยครับจับขึ้นมาเลย คุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงกลางหนูอยู่สองข้าง เอาละครับไปแล้ว ขอ ที่ประทับใจที่สุดนะครับ ต่อไปก็ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะได้ ไปนั่งตรงนี้นะครับก็ ใหญ่ขออวยพรนะครับ อวยพร ขอ ใน ช่วงเช้านี้
ยิ้มไปนะคะหลายกล้องนะคะหลายกล้องนะคะท่านมีกล้องหลายกล้อง
นะครับก็ขออภัยท่านผู้เกียรตินะครับ
พ่อมือใกล้ๆผมหลายรูปเลยฝั่งนี้เลยพ่อเลยโอเคโอเคค่ะน่ารักมากเลยค่ะโอเค โอเคนะครับแป๊บเดียวนะครับ
ตัวตรงๆโอเค ครับ
อ่า
ยิ้มค้างไว้เลยค้างไว้
โอเคครับมองกล้องนะครับ
ให้เขาถ่ายให้เต็มที่น้อง
โอเคครับน่ารักมากเลยครับ
อ้าว
โอเค พี่แหลมส่งสายตาหวานๆให้น้องจ๊ะจ๋าหน่อยค่ะโอเคค่ะน่ารักมากโอเคค่ะมองกล้องพี่รูปหนึ่งมองกล้องพี่รูปหนึ่งมือยังค้างไว้1 2 3รูปหนึ่ง1 2 3ขอบคุณมาก
มองตากันอีกทีครับมองตาอีกที โอเคเอาไหว้ครับเจ้าจ๋าไหว้ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะโอเคพี่แหลมน้องจ๊ะจ๋ามองกล้องพี่หน่อยค่ะ
หันมายิ้มยิ้มเห็นฟันครับ
1 2 3มองหน้ากันอีกทีค่ะโอเคค่ะโอเค
เห็นนะครับ
พี่แหลมหัวเราะ
มองตากันหน่อยจ้ามองตากันหน่อย
เอาจับไว้ก่อนครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งได้มีภาพนิ่งมั่ง
ที่หยุดเสียงหายไปนะครับ ก็ต้องเพื่อที่จะให้ทีมงานของอสมทเขาถ่ายทอดสดให้เสียงไม่ไปรบกวนออกไปในการเสนอข่าว และตอนนี้ก็กำลังสวมกำไลมือนะครับ ทางด้านข้อมือทางด้านขวาของน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะครับ ได้สวมให้กับเจ้าบ่าวรูปหล่อนะครับ โอ้ ทุกท่านรู้จักกันดี
ยัง
จะได้มอบไว้นะครับเพื่อเป็นวง
บอกที่ไหนครับบอกกล้องหน่อย
เดี๋ยวก็ใส่ไปก่อน
แหลมอยากกินเยอะสงสัยเนี่ย
พี่แหลมเจ้าสาวส่งมือ
เป็นที่ระลึกนะครับ
ค้างไว้ค้างไว้พี่แหลมสวยงาม
ขอจุ๊บอีกทีได้ไหม
ที่จะได้
ยิ้มไปค่ะน้องจ๋า พี่แหลมไม่ยิ้มไหม
เลยนี่
โอเค มองกล้องเลยมองกล้องเลย
นะครับ
ฝ่ายเจ้าสาวนะครับ
คุณแม่
คุณแม่ ขึ้นไหลไหวไหมขึ้นไหลไหวไหมโอเคแม่คุณแม่มองกล้องผมด้วยนะครับหนึ่งพี่พี่พี่ข้างหลังสองคนครับเดียวครับเดียวเดียว
โอ้ย
คุณแม่เอาไปเก็บแล้วคุณแม่ออกมานะ
ฝากติดตามช่อง
YouTube Dailynews Live_TH ค่ะ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ เฮ้